ไปเอาสาหร่าย แม่มา ไอ้แม่ตื่นอยู่ไหม ตื่นอยู่ไหม ตื่นอยู่แม่ครับสิงโตตื่นอยู่ครับแม่ทำ เอ้ย ถอนหายใจดังเกินรำคาญแม่เหรอไอ้อ้วน อ้วนรำคาญแม่เหรอ โอ้ โต ตื่น โต โต ตื่น ไอ้อ้วนตื่น ตื่น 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 แฉเปิ้ลบอลเลยเหรอ แม่ครับผมสิงโตนะ กดรหัสก่อน นี่ กดรหัสให้แม่หน่อยสิสิงโตอ่ะ แม่ครับผมสิงโต เป็นไงอ่ะพี่ครับแม่ซื้อมาดวัดให้สิงโตอ่ะ ดูดูดู เฮ้ย มันมีใส่แม่ครับใส่ดีๆครับแม่ครับแม่ครับใส่ดีๆเดี๋ยวใส่ให้เนี่ยกำลังใส่ให้เนี่ย แม่ โอ้โหโอ้โหเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ มัดวัดสิงโตกัน กดแล้ว เสียงกลดังครับ ทำไรไปไหนอีกอะแม่ครับน้องปลา แม่น้องปลา แม่ดูเยอะนะ น้องปลาน้องป่วยอยู่แยกออกไว้อยู่ไปอ่ะไปเนี่ย ปากไว้เนี่ยฮะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอา แม่ครับอะไรเยอะแยะ แม่ทำความสะอาดเนี่ย แม่จำตัวใหม่ไงมันโตมันเย็นน้องอ่ะ เธอคิดแค่ตรงแค่ตรง เนี่ยเจ้า แม่มันเจ้าโต ให้พี่โตใหม่ที่ ตื่นสายเหรอไม่ได้ช่วยแม่ตากผ้าดีวะ ตื่นตอนเพิ่งลงมาจากห้อง ตอนเวลานี้แหละค่ะ ดูดิตื่นสายตื่นขึ้นมาแล้วรีบวิ่งมาหาเลยทำไม ตื่นสายไง แก้เขินครับปกติสิงโตต้องซักผ้าช่วยแม่นะ ย ไอ้อ้วง ทำอะไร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  ไปดู ทำอะไรโอ้โห คิดถึงแม่ดิ ก็ตัวเองตื่นสายเองตื่นจืด พาไปดูบ่อปลาอย่าไปเล่นน้ำนะ อย่านะ ตรงนี้มันจะเป็นน้ำใช่ไหม เอ้ย มีในนี้ด้วยแต่ว่าในนี้แยกก่อนโอ้โห นี่คือ Golden Fish ครับ ไม่มาดมมันเลยอย่ามากัดต้นไม้แม่เนี่ยใคร รู้ตัวแหละใช่ไหม ต้นไม้แม่ที่เป็นแหว่งแหว่งอ่ะใช่ไหมแม่ครับหนอนครับไม่ใช่ แม่ครับสิงโตหาหนอนออกจากต้นไม้ให้แม่ไงไม่ใช่ละไม่ใช่ละไอ้อ้วง น้ำยา โอ้ เอาเนี้ยออกมาเป็นสนิม โดนน้ำ กันดู มันก็จะมีบางตัวอยู่ จำครับป๊าป๊าป๊าปันอยู่เปล่า ดู มันก็พยายามนะ อุตส่าห์เอาเนี่ยวางไว้เนี่ย พยายามจริง ป๊อปคอร์นสิงโตมาแล้วโอ้โห ยังไง ยังไง โอ้โห แอบส่องเหรอโอ้โหดู ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ ดูแล้วทำไงต่อ แล้วไงต่อ แล้วไงต่อ เอาไงต่อ ออกจากมุมนั้นมามุมนี้ เฮ้สบายใจละ <laughs> ตรงนี้มันเย็นนะแม่เนี่ยจะนอนตรงนี้ได้ไหมไหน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 คันคันเอ้ย ได้ มันตื่นมาใช่ อ่ะกระพงให้กระพงโอ้โห โอ้โห โอ้โหทำไมทำหน้าน่ะ โอ้ โห นี่ เกาให้ ดูน้องน้องน้องเกาเกาปินปินปิน เอาไปกินน้ำน้องได้ไง น้ำตัวเองก็มี จ้าไม่ต้องกินแล้วนะน้ำตัวเองก็มี แม่ครับน้ำน้องเค็มดีครับ เกาเสร็จนอน ก่อนนอน ไปเล่นน้ำมา เป็นไง มันจะตัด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  มันเชื่อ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  หนาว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  วัน เข้าปาก เข้าปาก ในหัวออกปาก เรียกว่าในหัวออกปาก มาดัง วง มาแล้ว เข้ามาเข้าบ้านเลย รอแม่ไปกินข้าวก่อนเร็ว มาเข้าบ้านเร็วเข้าไปเข้าไปเข้าไปโอ้ยเดี๋ยวซื้อหนมมาฝากแม่ไปกินข้าวแป๊บหนึ่งโอเคเปล่าเรียบปากเรียบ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 แม่ เดี๋ยวมา โอเคค่ะโอเคเข้าบ้านนะเดี๋ยวแม่มาไปกินข้าวก่อน อุ้ยสายตาเนี่ยครับสิงโตรู้ว่าแม่จะมากวนสิงโตครับสิงโตเลยตื่นเหรอ นอนแม่ครับนอนพร้อมตุ๊กตาสองตัวเลยกับแม่ ไปเล่นน้ำมา ขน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  ขน แรงนมให้แม่ด้วยนะ อย่างงับเหรอ มันงับไม่ได้มันงับไม่ได้พี่โตอย่ามาทำแบบนี้ไม่งับไม่กระโดดเดี๋ยวให้ เนี่ย จะงัดทำไมเอาให้ ใจเย็นใจเย็นผลไม้อาชลาพร อะไรทำอะไรอีกอะ โชว์พิธิหารมาดู ขาสั้นขาสั้นอันสั้นมันหางสั้นอันสั้นครับผมโอ้โห เดี๋ยวเอาให้นะ เอาให้นะ โอเค เอา อร่อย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 โอ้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 อร่อยอร่อยอร่อยโอ้ ลงมาได้แล้วลูก ลงมา เอาช่องอะไร มาได้แล้วลงมาเถอะ ลงมาเถอะพ่อ มาเร็วลงมาไอ้อ้วน มันลงมันจริงๆหันตูดได้ไหมหันตูดได้เหรอ โอ้ย ช่องครับช่องเช้าช่องเย็นนั่งเลยทีเนี้ย ถังแก๊สถังแก๊ส ถังแก๊สเอ้ย ดูเฉยๆดูเฉยๆ ดูเฉยๆโอเคเก่งมากพ่อน้องอ่ะ